สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับเดี๋ยวในวันนี้จะมาเล่น All Star Tower Defense ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม นะครับซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะมา รีวิวสองตัวละครนั่นก็คือตัวนี้นะครับผม มันชื่อว่าบรูโน่โจลาเอ้ยบูจาลาตี้นะครับ ซึ่งเราเคยลงไปแล้วนะทั้งสองอันนี้นะ ก็กดได้เลยนะทุกคนผมเคยลงไปแล้วนะ รีวิวตัวละคร ที่ผ่านๆมาซึ่งมันใช้ตัวละคร ซึ่งมันใช้อีโวแบบ อีกตัวนึงก็คือตัวนี้นะน่าจะเป็นโพไซดอนนะนี่เคยลงแล้วนะครับ ก็กดไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวคือตอนนี้งานค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะของผมนะแบบ เยอะแบบเยอะจนแบบไม่สามารถ จัดได้ก็คือต้องทับทุกอย่างงานคือต้องทับไปเลยแบบ ทับ ทุกอย่างเลยคือตอนนี้ผมออกกำลังกายก็ไม่ได้ค่อยออกนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวสอบเสร็จน่าจะเต็มที่กับการทำช่องแล้วก็บวกกับเรียนรอดอด้วยมันเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยนะ เรียนให้ผู้เรียนทั้งวันอะโอ้โหแบบมันอังคารคือตัดทิ้งไม่ได้เลยคือไม่มีคลิปแน่นอนอะคือแบบไม่ทำแบบทำไม่ได้อะนะ เออก็เดี๋ยวจะมา ลงนะ เฮ้ยจะมารีวิวให้ดูนะสองตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับทุกคน โอเคครับผมถึงถึงแล้วที่จะมารีวิวตัวละครทั้งสองตัวครับแล้วเริ่มจากตัวแรกก่อนครับบูโน่ อะไรวะจาระอะไรบูลาบูลาเนี่ยบูรณะบูรพาเลยเออช่างมันเถอะ ตัวอะไรไม่รู้นะจากโจโจ้ไม่เคยดูนะเอาจริงผมไม่เคยดูโจโจ้เพราะฉะนั้นผมอาจจะไม่รู้ตัวนะบูโน่บลูจารัติบูลจารัตี้ทางมันนะทุกคน อ่ะดูท่ามันก่อนนะทุกคน เป็นการปล่อย Stand ออกไปต่อยรัวนะทุกคน ต่อเอาไปอ่ะขั้นนี้ครับซิกกี้บาสนะครับ ดูก่อนเอาเป็นท่าสีบาร์ตัวนี้วางอยู่ที่ห้าร้อยนะครับซึ่งวางถูกมากที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถวางได้ต้นเกมได้เลยนะ ก็โอ้ยทางข้างที่ครับทุกคนอ่ะดูต่อ อัปเกรดไปเรื่อยวงก็จะเพิ่มขึ้นนะโอเคต่อไปจะเป็น Quick Stick นะครับ damage ลดลงแบบเห็นได้ชัด นะแล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มขึ้น damage เอ้ยการตีไวเนี่ย คือตีไวขึ้นแบบแน่นอนเดี๋ยวดูดีเวสนะดีเวสเพิ่มขึ้นนะทุกคน
เอาไอ้ก้อนไอ้กับข้าว
โอเคครับผมเมื่อกี้มันมีคนพูดแทรกนะผมแบบเออช่างมันเถอะแต่ว่าผมก็ไม่สนใจนะคือตอนต้นคลิปก็แบบ ค้างจนเด้งออกจากเกมเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะ โทรศัพท์ผมมันเริ่มเก่าแล้วไงมัน ก็ช่างมันเถอะนะทุกคนผมก็ไม่ซีเรียสนะ โอเค ดูท่าก่อนนะทุกคนเป็นการแบบเหมือน เนี่ยเหมือนให้ Stand มันปล่อยอะไรออกไปป่ะเออเนี่ยเห็นไหม ออกไปท่าสุดท้ายนะครับ damage เพิ่มขึ้นนะ แต่ว่าตีค่อนข้างจะ ตีช้าขึ้นแต่ว่าตีไวเอ้ถือว่าตีแรงระยะก็ดีขึ้น ก็เป็นระเบิดหรออะไรยังไงก็ตัวนี้ถือว่า แต่ว่าโหดไหมก็ ให้พูดตามตรงก็ งั้นๆแหละนะ ไม่ค่อยเก่งนะผมว่าตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเวอร์อ่ะเออ อืมอ่ะ ซึ่งวันนี้อัปเดต All Star นะทุกคน จะเป็นอัปเดตที่ หกนะ อันนี้ผมเล่นอยู่ใน pre update ก็คืออัปเดตครึ่งอ่ะแบบอัปเดตเล็กๆน้อยๆโง่ๆอ่ะปัญญาอ่อนอ่ะเออ เป็นอัปเดต ห้าจุดห้า ป่ะประมาณนั้นทุกคน ก็มีตัวละครเข้ามาใหม่นะไม่กี่ตัวนะแต่วันนี้สุ่มไม่ครบเลย เพราะมันอัปเดตช่วงเวลาที่ผมไม่ได้ on เนี่ยผมทำงานอยู่ ก็เลยพลาดไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ะ โอเคเปลี่ยนตัวหนึ่งเอ้ยไปโพไซดอนดีกว่าทุกคนนี่ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม ผมไม่รู้สิทำไมมัน เหมือนจะตีอยู่สองแบบเลยมันมี passive อะไรของมันหรือเปล่า อ่าต่อไปท่าที่สองนะ อืม ผมก็ไม่เข้าใจว่า damage มันยังไงนะ อ๋อเป็นการแบบ มันแหลนเข้าไป คือฟรีเซอร์มันตีอยู่ไงมันก็เลยไอ้นี่แต่ผมยังไม่ได้ทำ Ascension เลยนะเพราะว่าตัวละคร เดี๋ยวผมจะทำตอนครบรอบหนึ่งปีก็คือสองวันนี่แหละมันจะครบรอบช่องหนึ่งปีแล้วผมก็จะทำ อันบาร์ตัวที่ ห้านะของช่อง ต้องเริ่มตัวละครแบบนี้แหละโหดๆดีๆ ถ้าเริ่มไม่ดีก็ งั้นนะเออ โอเคต่อไปครับผม Rapid Water Shot นะ ตีช้าด้วย น่าจะเป็น one hit เลยนะเนี่ย โอ้โหผมเป็น one hit ว่ะ โอเค max แล้วทุกคนวิ damage แรงใช้ได้ แต่ตีช้าผมผมให้ทรงเหมือนอุ่นผมว่า แต่มันไม่ใช่อุ่นนะผมว่ามันน่าจะเป็นแบบ มันตีรวมๆคือต้องเล่นสายอะไรวะผมจำไม่ได้น่าจะสายแบบ สายนี่ไหมสาย speed อะเออ speed อะ โอเคครับผมก็ เอาสรุปตัวละครทั้งสองตัวนะ ก็ถือว่าทั้งสองตัวเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหด ใช้ได้ นะก็ ส่วนตัวผมคิดว่า โพไซดอนอะ นิสัยน่าจะเป็นแบบ ไม่แบบ ผมว่า เดี๋ยวนะ โพไซดอนผมว่าคอรับเยเนซิสแล้วก็ All Star นะจะมาได้กี่ตัวมาได้สามตัว All Star ก็โอเคอันนี้มาได้สี่ตัวผมว่า All Star อาจจะยังนะตัวนี้ อาจจะเป็นบัตรลัด ซึ่งมันไม่ได้มีสถานะอะไรนะทั้งสองตัวเนี้ยมันแบบตัวโง่ๆเลย อืม ส่วนเรื่องต้นไม้ก็ ตัวนี้นะ มัน ให้ผมให้ผมคิดก็คงจะเป็นแบบพวก โล่ไม่ใช่โล่สิพูดผิดไอ ระยะระยะกับระยะกับ speed น่าจะโอเค ส่วนตัวนี้นะฮะก็ speed แล้วกันนะโพไซดอนพวกตีค่อนข้างช้าใช่ไหมก็ให้มัน speed ไป อาจจะเป็น additional สองแล้วก็ มี dodge ติดมาด้วยนิดนึงก็ยังโอเคนะ อ่าบ้านกูแตกแล้วอ่าส่วนตัวนี้นะก็เป็น เหมือนกันนะ ถ้าเป็น speed ก็นั้นถ้าเป็น ถ้าเป็น ระยะก็ ก็คือระยะ ถ้าเป็นระยะก็แบบ ยังไงเดีย ถ้าเป็นระยะก็ อืม ระยะจะดีป่าวะมัน มันไม่ผมว่าระยะก็ เราบอกว่า speed เดี๋ยว speed อะไรยังไม่ต้องนะ speed speed ดีกว่า Empowerment สอง additional หนึ่งแล้วก็ M ไม่ใช่แล้วก็ dodge หนึ่งน่าจะโอเคนะ ก็ ของคุณนี่คง จะมีเพียงเท่านี้ใครชอบเรียนของแล้วก็แชร์กด subscribe แล้ววันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย